2 วันมานี้สภาพอากาศไต้หวันไม่สู้ดีนัก แต่มวลอากาศเย็นที่เพิ่งพัดเข้ามาทำให้คุณภาพอากาศเขตกรุงไทเปที่แตะระดับสีแดงมีสัญญาณดีขึ้น กรมอุตุไต้หวันคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นและลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้น ตั้งแต่เย็นวันศุกร์ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง วันเสาร์ภาคกลางไปจนถึงภาคเหนืออุณหภูมิลดลง 5 องศาเซลเซียส
228连假这3天哦，整体来说大概就是第一天天气是会转凉，而且中部以北、东半部比较容易下雨。可是假期的后2天天气就逐渐恢复稳定，大部分的地方都可以多云到晴，见到阳光，只剩下东半部一点零星的降雨。
ช่วงเย็นวานนี้คุณภาพอากาศในเขตภาคเหนือของไต้หวันแตะระดับสัญญาณเตือนภัยสีแดง ภายหลังลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาทำให้สภาพอากาศดีขึ้น อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญกรมอุตุชี้ว่าวันนี้อากาศจะดีขึ้น แต่คุณภาพอากาศภาคเหนือยังคงวัดได้ในระดับสีส้ม ประชาชนที่เป็นภูมิแพ้ต้องระวังสุขภาพ อย่างไรก็ตามที่เมืองจางฮวาไปจนถึงไทหนาน สภาพอากาศยังคงแตะระดับสัญญาณเตือนสีแดง มลพิษทางอากาศส่งผลให้ทัศนวิสัยไม่สู้ดีนัก ช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนา กรมอุตุไต้หวันได้ประกาศเตือนภัยหมอกหนาทึบ เตือนให้ประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ฝั่งตะวันตก จิงเหมินและมาจู่ ระมัดระวังเป็นพิเศษ
午安，好，谢谢大家今天下午跑回来参加我们的。
เมื่อวานนี้ไต้หวันพบผู้ป่วยใหม่เพิ่ม 5 ราย ล้วนมาจากประเทศฟิลิปปินส์และมีใบรายงานผลตรวจเป็นลบภายใน 3 วันก่อนเดินทาง ผู้ป่วยทั้ง 5 รายเป็นแรงงานข้ามชาติเพศหญิง อายุระหว่าง 20-30 ปี เดินทางเข้าไต้หวันวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ระหว่างกักตัวไม่แสดงอาการใดๆ และผลตรวจเป็นลบ ภายหลังเข้ารับการตรวจเชื้อโดยเสียค่าตรวจเชื้อเอง จึงตรวจพบติดเชื้อโควิด-19 ศูนย์บัญชาการชี้ว่าโรคโควิด-19 ที่ต่างประเทศยังคงระบาดรุนแรง ในจำนวน 100 คนที่เดินทางเข้าไต้หวัน มักมี 1-2 คนเคยติดเชื้อโควิด-19 หากมีคนเดินทางเข้ามา 1,000 คนต่อวัน เท่ากับว่าเคยมีคนติดเชื้ออย่างน้อย 10 ราย นอกจากนี้มีรายงานว่าพบไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย แพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่น 19-24% และมีอาการดื้อยา ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันชี้ว่า ไม่นานมานี้ที่สหรัฐอเมริกาพบไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2 สายพันธุ์ หนึ่งในนั้นคือไวรัสกลายพันธุ์จากแคลิฟอร์เนีย ซึ่งไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้มีตัวแปรเหมือนกับไวรัสที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อหมู่ในโรงพยาบาลเถาหยวน ต่างเป็นไวรัสกลายพันธุ์ L452R แพร่กระจายเร็วติดเชื้อง่าย วันนี้เป็นวันเทศกาลโคมไฟ โดยปกติแล้วจะมีการทานบัวลอยกันในวันนี้ ที่เมืองไถจงมีผู้ประกอบการทำบัวลอยโดยใช้วิธีแบบโบราณ คือการนำเอาบัวลอยที่ถูกห่อด้วยไส้ถั่วลิสง งาดำหรือหมู มากลิ้งบนกระด้งไม้ไผ่ บัวลอยแบบโบราณจะมีเนื้อแป้งที่อร่อยเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ เทศกาลหยวนเชาหรือเทศกาลโคมไฟที่ไต้หวัน ยังเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันตรุษจีนน้อย ตามธรรมเนียมดั้งเดิมในวันนี้จะมีการนำเอาบัวลอยสีแดง สีขาวมาเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งบัวลอยยังมีความในที่หมายถึง คนในครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างกลมเกลียว การเปลี่ยนแปลงของสังคมทำให้การกินบัวลอยกลายเป็นจุดสนใจของคนในยุคนี้ แต่จุดประสงค์สำคัญของเทศกาลนี้ คือการที่คนในครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน และในวันนี้ยังมีการถือโคมไฟ ซึ่งถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของไต้หวัน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความรักความสามัคคีที่คนในครอบครัวมีต่อกัน เกาะท่องเที่ยวของประเทศไทยมักเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ถึงแม้จะได้รับผลกระทบจากโรคระบาด แต่ก็มีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น เกาะพะงันที่ตั้งอยู่ในอ่าวไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นที่นิยมของกลุ่มนักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพ็ค ช่วงที่ผ่านมาได้พัฒนากลายมาเป็นสวรรค์แห่งใหม่ของชาวดิจิทัลโนแมด หรือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ทำงานจากระบบออนไลน์ บนเกาะมี co-working space มีร้านกาแฟและอุปกรณ์สื่อสารครบวงจร ดึงดูดคนทำงานอิสระมากมายให้เข้ามาพักระยะยาว
Sur le packaging, on refait les posters, etc. Je crée les réseaux sociaux, donc le contenu sur Instagram et Facebook.
บนเกาะมีพื้นที่ co-working space มากมาย รวมถึงร้านบาร์ ร้านอาหาร และห้องพัก อำนวยความสะดวกให้ชาวดิจิทัลโนแมดได้อย่างครอบคลุม แต่ก็มีบางคนที่เลือกเช่าบ้าน เพราะอยากสัมผัสกับชีวิตท้องถิ่น อย่างเช่นหญิงสาวที่มาจากปารีสรายนี้ จ่ายราคาห้องเช่าไม่ถึง 10,000 บาทต่อเดือน ใช้ชีวิตในบ้านไม้สีเขียว หลับไปพร้อมกับการฟังเสียงคลื่นทะเลกระทบฝั่งทุกค่ำคืน ราวกับใช้ชีวิตอยู่ในฝัน รัฐบาลไทยเล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มคนรุ่นใหม่รายได้สูง อีกทั้งยังมีconnection ไปทั่วโลก จึงพิจารณาออกวีซ่าพิเศษให้พวกเขา สร้างเศรษฐกิจยุคใหม่จากชาวดิจิทัลโนแมด